ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปมีเฮรับสิทธิสวัสดิการช่วยเหลือ 5 สิทธิ์ รับสูงสุดถึง 40,000 บาท สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป วันนี้ทางช่องแจ้งข่าวดี ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป รับสิทธิสวัสดิการช่วยเหลือถึง 5 สิทธิ์ด้วยกัน รับเงินสูงสุดถึง 40,000 บาท ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ในปี 2569 ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการและการช่วยเหลือหลักจากภาครัฐถึง 5 สิทธิ์ดังนี้ 1. เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินรายได้เดือน ทุกเดือนตลอดชีวิต จ่ายแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพ ตามขั้นบันไดค่ะ อายุ 60 ถึง 69 ก็รับ 600 บาทต่อเดือน 70 ถึง 79 ปีรับ 700 บาทต่อเดือน 80 ถึง 89 ปีรับ 800 บาทต่อเดือน บางโครงการอาจจะมีเงินปรับเป็น 1,000 บาท ตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจบางช่วง อายุ 90 ปีขึ้นไปรับ 1,000 บาทต่อเดือน ก็เป็นการจ่ายตามขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ สิทธิ 2 ที่ได้นะคะ สิทธิรักษาพยาบาลและการสาธารณสุข ความสะดวกพิเศษได้รับบริการทางการแพทย์ที่รวดเร็วและสะดวกเป็นกรณีพิเศษในสถานพยาบาลของรัฐ การคัดกรองสุขภาพ ได้รับการตรวจประเมินความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน หรือ ADL ตรวจวัดความดันคัดกรองโรคความเสี่ยงสูงฟรี 3. ส่วนลดค่าโดยสารยานพาหนะสาธารณะ ผู้สูงอายุแสดงบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อรับส่วนลด 50% ครึ่งราคาสำหรับค่าโดยสารเช่น รถเมล์ขสมก รถบขส.รถไฟและรถไฟฟ้า เรือด่วนเจ้าพระยาและเรือคลองแสนแสบ 4. เงินสงเคราะห์สำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ซึ่งมีการโอนเงินพิเศษเข้าบัญชีพร้อมเพย์ตามรอบที่รัฐกำหนดเช่นรอบละ 100 บาทต่อเดือน หรือจ่ายเป็นรายไตรมาสตามนโยบายงบประมาณปี 9 5. การคุ้มครองที่อยู่อาศัยและเงินกู้ประกอบอาชีพ ปรับสภาพที่อยู่อาศัย ซึ่งผู้สูงอายุที่มี ฐานะยากจนสามารถขอรับเงินสนับสนุนเพื่อปรับปรุงบ้านให้ปลอดภัย เช่นราวจับทางลาด ซึ่งได้รับเงินกู้สูงสุด 20,000 ถึง 40,000 บาท ตามระเบียบกรมกิจการผู้สูงอายุ กองทุนผู้สูงอายุสิทธิกู้ยืมเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพแบบปลอดดอกเบี้ย เพื่อส่งเสริมการมีงานทำในวัยเกษียณนะคะ ซึ่งสิทธิบางรายการต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้า เช่นเบี้ยยังชีพที่ต้องลงทะเบียนที่อปท.หรือสำนักงานเขตก่อนอายุครบ 60 ปี นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากทางช่องนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะได้รับสวัสดิการถึง 5 สิทธิ์ด้วยกันนะคะ ตามระบอบของ กรมผู้สูงอายุที่จัดวางไว้นะคะสำหรับบางรายการก็ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนถึงจะได้รับสิทธิ์นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมผิดตกยังไงก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรข่าวคราวความเคลื่อนไหวมาตรการของรัฐทางช่องก็จะมารายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบในลำดับต่อไปนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ